ช่อม่วงเหมาะมีรส หอมปรากฏกลมโกสุม คิดสีสไบคุม หุ้มห่อม่วงรวมพุดตาล ฝอยทองเป็นยองใย เหมือนเส้นไหมไข่ของหวาน คิดความยามเยาวมาน เย็บชุนใช้ไหมทองจีน ขนมไทยนั้นมีความละเอียดอ่อน ปราณีต กรรมวิธีที่บรรจง ในสมัยก่อน คนไทยจะทำขนมเฉพาะวาระสำคัญ งานบุญ งานมงคล วันสำคัญประเพณีไทย เทศกาลต่างๆ หรือต้อนรับแขกที่สำคัญ เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมประจำชาติไทยชนิดหนึ่ง ที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรม ซึ่งควรแก่การอนุรักษ์ไว้ โห มันจะเข้าถึงยากไปไหม เพราะปัจจุบันคนไทยจำนวนไม่น้อยเลย ที่หันมากินขนมต่างชาติมากยิ่งขึ้น และมองว่าขนมไทยดูเก่า โบราณ ไม่ทันสมัย ความคุ้นชินของรสชาติของขนมไทยจึงลดน้อยลง และถึงแม้จะสามารถพบเจอร้านขนมไทยได้ทั่วไปตามร้านค้าริมทาง หรือในห้างสรรพสินค้าก็ตาม แต่ด้วยขนมไทยมีกรรมวิธีที่ทำด้วยความละเอียดอ่อน ซับซ้อน และใช้เวลา จึงหาร้านที่ยังคงรักษารสชาติที่ดีไว้ได้ยาก อีกทั้งคนสมัยใหม่ที่มีรสนิยมในการกินโดยการคำนึงถึงสุขภาพมากยิ่งขึ้น และสวนทางกับขนมไทยที่มีส่วนผสมของน้ำตาลในปริมาณที่มาก กล่าวได้ว่า Generation Gap และไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงไป คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ขนมไทยในสังคมปัจจุบันได้รับความนิยมลดน้อยลง เราจึงต้องทำให้ขนมไทยกลับมาเป็นที่สนใจ แสดงให้เห็นถึงข้อดีของขนมไทย โดยการสร้างประสบการณ์ร่วมให้กับคนรุ่นใหม่ ทำให้ขนมไทยเข้าถึงได้ง่ายในชีวิตประจำวัน ดังนั้นระบบของเราจะเชื่อมคนทุก generation ไว้ด้วยกัน และสร้าง interaction ร่วมกัน โดยการพาไปเรียนรู้เรื่องราวของขนมไทย ด้วยวิธีการต่างๆ ที่ตอบรับกับพฤติกรรมของคนแต่ละเจน โดยมี Sweet Space เป็นพื้นที่ส่วนรวมจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับขนมไทย และมีระบบจัดการภายในเพื่อให้ user ได้สัมผัส ลองชิมขนมไทยด้วยประสบการณ์ใหม่ เรียนรู้และทดลองทำ มีการแลกเปลี่ยนความคิดกัน อีกทั้งยังจัดการให้ร้านขนมไทย ผู้เชี่ยวชาญ นักสร้างสรรค์ สามารถเข้าร่วมสมัครในระบบ เพื่อประชาสัมพันธ์ขนมไทยในรูปแบบที่หลากหลาย หาก user ต้องการเข้าร่วมกิจกรรมแบบ onsite ที่ Sweet Space สามารถเดินทางมาที่ย่านสุขุมวิท เมื่อเดินเข้าไปที่ชั้นหนึ่ง จะพบจุดลงทะเบียน ด้านในเป็นร้านคาเฟ่ขนมไทยขนาดเล็กของระบบถาวร และจัดสรรตารางเวลาให้ร้านขนมไทยที่เข้าร่วมโครงการกับระบบ สามารถเข้าพื้นที่ ออกแบบการขาย และประชาสัมพันธ์ร้านขนมของตนเอง โดยก่อนนั้นจะมีการประชุมหรือพูดคุยเพื่อทำข้อตกลงกัน ทำการจัดตารางเวลาในการขายให้ร้านขนมไทยสามารถเข้ามาแทนที่เป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ รวมถึงหากเป็นร้านที่ไม่มี branding ระบบจะจัดหานักออกแบบเพื่อสร้าง template การ พี อาร์ ให้ เมื่อ user เดินขึ้นไปที่ชั้นสอง จะเป็นพื้นที่สำหรับให้เสิร์ฟ หรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านขนมที่มีโอกาสการสร้างสรรค์ ออกแบบ และนำเสนอในรูปแบบของตนเองที่ได้ตกลงกันกับระบบ หรือ Chef Table เป็นต้น และยังมีโซนรอบการกินขนมไทยที่ถูกจัดสรรให้ขนมไทยกินคู่กับเวลาที่เหมาะสมอีกด้วย ส่วนชั้นที่สาม เป็นห้องสำหรับเวิร์กช็อป สาธิตวิธีการทำและภาคปฏิบัติการทำขนมไทย ซึ่งเป็นเมนูขนมไทยที่ใช้เวลาในการทำขนมไม่เกินหนึ่งวันต่อเมนู เช่น One Day Workshop ทำขนมไทยจากวัตถุดิบท้องถิ่น ทำขนมไทยจากวัตถุดิบออร์แกนิก ขนมไทยที่ใช้อุปกรณ์พื้นฐานภายในบ้านเป็นต้น ด้านนอกเป็น Short Workshop Space ซึ่งเป็นการเวิร์กช็อปที่ไม่จำเป็นต้องทำขนมด้วยตัวเองทั้งหมด จะถูกจัดเป็นรอบๆ ใช้เวลาไม่นานในแต่ละรอบ เช่น การจัดเซตขนมไทย ออกแบบการตกแต่งจานขนมไทยด้วยตนเอง การพับหรือการขึ้นรูปบรรจุภัณฑ์ขนมไทยจากวัสดุธรรมชาติเป็นต้น สำหรับ user ที่ต้องการมีประสบการณ์การทำขนมไทย ชั้นที่สี่ Community Space เพื่อให้ user ได้คิดและจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับขนมไทยร่วมกัน เช่น user กลุ่ม Gen Baby Boomer ที่ชอบขนมไทยดั้งเดิม อยากมีโอกาสเล่าข้อมูลของตนให้ user คนอื่นฟัง ซึ่ง user จะจัดกิจกรรมด้วยกันได้เอง โดยมีระบบส่วนกลางอำนวยความสะดวก รอบๆ Community Space เป็น showcase ที่ถูกออกแบบสร้างสรรค์ การสร้างประสบการณ์รับรู้ข้อมูลด้วยวิธีการต่างๆ สำหรับผู้ที่ต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับขนมไทย โดยธีมข้อมูลที่นำมาออกแบบจะถูกเลือกจากผลโหวตภายในแอป Sweet Space ชั้นที่ห้า ยังมีห้องสำรองสำหรับการพูดคุยระหว่างเจ้าหน้าที่ กับร้านขนมไทยที่มาผลัดเปลี่ยน เพื่อออกแบบวิธีการสร้างสรรค์ การเพิ่มขึ้นของผู้บริโภคขนมไทย นอกจากนี้ยังมีห้องเก็บอุปกรณ์ และเครื่องครัวสำรองสำหรับใช้ในงานเวิร์กช็อป หรือร้านที่จะมาผลัดเปลี่ยนในการขาย